อะไรนะได้ดูกี่โมงได้ดูปลายปีครับผมพรุณคุณนี้วันคนอบวันแรกแนละ้วเดี๋ยวเปิดกล้องเดือนหน้าใช่แลมาถ่ายแลแ้วแหละที่ผ่านมาเราก็เรียนกันแบบเต็นโต้ใช่แล้วเป็นจบหนึ่งว่าไปจบอัพใหม่ม<อ>จริง,<อ>งเพราะว่าทา<อ>งสายจากการแสดงไปเป็นนิดนึงอย่างเงี้ยกลับไปเรียนก็เลยแบบขอกลับไปเรียน acting เหมือนละกันใช่ไหว่าเขาสนิทได้ไหมป้าปิ๊งเลยดังเปิ๊งเลยใช่ ไม่มีการบ้านหรอผมว่าการบ้านที่หนักที่สุดน่าจะเป็นเรื่องบทเพราะจริงเรื่องแบบซีรีส์เรื่องนี้เป็นแบบคอมเมดี้จัดจ๋าเลยสำหรับผมอะผมว่ามันยากถ้าผมต้องไปนั่งอ่านบทแล้วก็แบบเหมือนไปดูอ่าเวอร์ชันออริจินอลด้วยอะไรอย่างเงี้ยจับดูคาแรคเตอร์ใช่ใช่เพราะว่าแอบแอบยากนิดนึงเหมือนกันจริงจริงตัวละครนิดนิดเล่นยากเราต้องสึกเพราะพี่ชาคีต้องพิมพ์บเองเข้ามาอย่างเงี้ยนี่เขาจีบคนนี้พี่แาคะจีจีบคนนี้เหรอเราต้องทำอะไรต้องทำยังไง ว่าเป็นแร็ปเตอใหม่ที่ไม่เคยโดนคืก่อนเลยนะเป็นเรื่องแรกที่รู้สึกว่าท้าทายดีแล้วก็เป็นคอมเมดี้ด้วยแล้วทอร์เตชิ่งที่เราได้หับมาบอนก็คือเป็นนคหลอกแบบมากอะไรเงี้ยนะคอมมิี้กันหรอคืออะไรเนี่ยข้อพอกันที่จะเราตลกมากกว่าเรต้องรู้สึกว่าทอร์เตดีครับเพราะว่าเหมือนที่บอกไปว่าเราไม่เคยเล่นแร็ปเปอร์แบบนี้เลยปกติจะตลกไปเลยแล้วก็ดูเจ๋งเพาหล่อแต่เรื่องเนี้ยไม่รูเจ๋งว่า แล้วตานดีเ <Greek> ร <mini excer pt> ื่องนี้เขาเล่นเป็นคนแบบฟิลแบบเจอแบบดูเซอร์นิดๆทำอะไรก็ไม่เก่งแล้วแบบไม่ป๊อปไม่ฮอตอะไรอย่างงี้แล้วจะเขาจะโผล่หัวหน้ามาชอบแล้วก็เพื่อนร่วมงานชอบอีกคนนึงอะไรอย่างงี้ทำตัวไม่ผูกอ่ะก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มากเลยไอ้แก่มันต้องเป็นมคู่กันก่อนการแสดงนะว่ามันต้องทำยังไงเออมันก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆผมว่าระหว่างทำแล้วก็แบบว่าแน่นอนมันมีการแบบว่า ไม่ไม่อะไรแบบแค่แบบแค่แบบโซ่แบบอะไรแบบว่าคิดตามคิดตามแบบโซ่คำถามเขาดเมื่อกี้ว่าแบบเราจะทำตัวยังไงเราเรารู้ตัวอย่างนั้นแล้วมันจะเอาคุกแกนแสดงยังไงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องคำถามแล้วก็ถูกต้องไม่เคยเป็นอย่างนี้เขาก็ต้องแบบว่าคิดตามกันถูกไงใช่ก็ถูกต้องถูกต้องบีเนี่ยอ่าชีพิี่จริงเ่ยถ้าเราแบบเราชอบใครเราไม่กล้านะเรเราเรียกว่าคิดเฉยอย่างเงี้ยแต่แบบเราต้อง ทำเอาตัวเองออกมาเหมือนกันว่านเราแบบนี้เราไม่รู้ว่าเฮ้ยใครจะกลชอบคนหน้าตาอย่างเราโอ้โหคำตอบนี้ดีเลยอยากตอบ่างนี้มากเรื่องนี้มีปเลยอะให้มันตัวเข้าแพ็คเตอร์โอเคโอเคโอเคอย่างนี้กันผมอะในเรื่องนี้ผมเล่นเป็นคนแบบว่า คนแบบทํางานเก่งเป็นแบบว่าเป็นหนุ่มเพอร์เฟกอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แบบว่าไปเป็นตกลุ่มรักเขาเพราะว่าเคยมีความสัมพันธ์ในอดีตกันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่บอกหรอกนะว่าความสัมพันอะไรก็ฝากาดูในเรื่องละัรคาแรคเตร์เราต้องนิ่งหรือว่าต้องแบบว่าจริงๆมันเป็นนิ่งแต่มันก็ตลกอะ่ะมันเป็น มันพูดไม่ถูกมันเป็นตลกแบบจริงใจอ่ะสุภาพบุรบว่าเราไม่ได้พิจารณ์ที่จะดีจะมีตลกอ่ะเพราะเราเป็นคนแบบนิ่งๆอย่างเงี้ยเออกธรรมชาติเออแต่ซีตูเอชชั่นสถานการณ์มันจะพาไปอย่างเงี้ยตลกแบบซูร์รี่อ่ะเออแม่ไหมแต่จริงจริงวิธเราตลกมากเออตลกปะเป็นคนซีเรียสเคนตลกแต่เขาชอบซีร์รี่ทั้งสองคนเลยพูดตลกพูดเวลาพูดจริงจังอ่ะจริงจังปะเนี่ยโอเคถ้านผู้บริ เขาแบบจริงจังนะโอเคเออมันจริงก็ชนจริงอาไม่ใช่วิชนจริงที่ประมาณได้ไม่ถยิบข้าวแลจีนแล้วก็พูดจริงไป่ได้หรอจริงจริงคือต้องเราต้องแย่งจิตที่ทิชชู่ใช่ผมมาต้องตกตีกับพี่ชายคิดเพื่อแย่งเขาออต้องหยิบต้องหยิบต้องหยิบตัวเขาไวงกันในทีเซอร์ผมเอาหัวจุ่มเขาแล้วก็ดันไปดันมาอะไรอย่างนี้เลยใช่ได้มาถึงว่าในแค่ทีเซอร์มันแค่ไม่จริงมดว่ามีทการเต้น บอกว่าได้แหละเดี๋ยวพ่วงกลับกันแต่ว่าทำได้ทำได้เพราะมันมีการแสดงไงแล้วเราก็แล้วเรื่องนี้มันคือการแย่งกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องอยู่นิดๆขิงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจจะอาจจะไม่ได้ตบตีกันจริงจังแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของแบบอ่าอัดเสียงกันหรือว่าแบบเป็นเพราะในซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นฟิวคอมเมดี้ด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับตลกไหมครับไม่กลัวครับเพราะเป็นเด็กแจ้นเลยเออเป็นการมาดียากับคอมเมดี้เนี่ย ค่อจะเท่ากันค่เดือเพราะผมก็เลือกใหม่จริงๆแล้วว่ามันก็ต้องกลัวอยู่แร้กครับเพราะว่าด้วยนักแดงที่โอ้โหมากามสามารถากิ๊กชัดถสเราก็ต้องมีรื่งธรรมดาแต่ผมว่าในระหว่างทางต้องเจออะไรที่หนแบบว่าทัชกันแน่นอนามก็ฝากด้วยนะครับพอสำรได้เจอตมือานตอนที่ถ่ายีเซ่ช้กับใครใช้กับเขาจ้าทันมีหมว คนต้องวนไปมากเขาจะไปก่อนผมนรู้สึกว่าการอินคอวิ์ของพี่ชายแบบเป็นข้อดีนะใช่ถือว่าเราได้รับพลังงานแปลกเขาแทบจะใหม่ไม่ใช่แปลกคือแบบหรือว่าบางทีเแบบเราอาจจะเราเองคิดว่าเราจะเตรียตัวก่อนว่าเฮ้ยต้องตื่นแบบนี้เขาส่งเป็นแบบมาเป็นอินคอวิ์อย่างเงี้ยใช่ทำให้เราแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วยูส่งมาแบบนี้แต้องส่งไปอีกแบบหนึ่งใช่ให้เข้ากับสถานการณ์แล้วว่าอารมณ์นั้นนั้นใช่เรามีเกม ใใอตอนแรกอะเก่งมากคือแบบรู้สึกว่ากลัวมากจําได้ว่าซีแรกเขาคือไม่รู้ปวดแบบเสียงมันหลงแบบอ่ารเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่ชายคิดอะเขาก็าเหมือนแบบผมว่าเขา,อ,เขาอิ่มเอาไว้เขาส่งพลังให้เรามันทาให้เราแบบเราอยากจะเล่นกับเขาอยากโต้ตอบกับเขาแล้วแบบการที่เขาส่งมาพลังให้เรามาดี้มันทําให้เราแบบคอนโซไปกับงาน ยังไม่ถึงกับขั้นขอแต่ว่ายังไม่กลา้ลาแบบที่ครับทคนมีการแสดงวิเคะไรแต่ว่าเราสังเกตว่าเวลาเขาเล่นนะเขาจะมีการใช้บอดด้แรงเกดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือการเตรียมตัวอย่างทีง่แบบพอเขาเล่นมาเราก็ทําแบบก๊อปปี้เขาแล้วก็ทากลับไปซึ่งมันเออมันก็ทําให้เรารู้สึกว่าการเล่นแบบนี้มันทาให้เราได้มิติใหม่อีกอ่นอะไรอย่างเงี้ย่ันขยนรูไ้ไปนิดนิดก็แค่เก็บก็แค่เก็บสอบเก็บเรื่องเลี้ยงาแล้วเรื่องความที่ของวันในผลท้าทายแนียเราทำกดรด้านไหนคะ อการบ้านหนักขนาดไหนผมว่าอ่ะอย่างแรกคือเราไปโรงเรียนแอคติ้งกันมาด้วยการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เวิร์กช็อปแล้วแล้วก็อะไรที่เราได้เตรียมตัวอย่างก็คือการอ่านบทรวมถึงการไปดูเวอร์ชันเก่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วนั่นแหละผมว่ามันก็เป็นการเตรียมตัวในแบบเราเขาก็จะทุกอย่างเลยเพราะว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ใหม่อยู่แล้วแล้วก็อาจจะเป็นรีเมคมาจากญี่ปุ่นแต่มันใหม่เฉพาะของคนแล้วก็ในเรื่องของแสดงในเรื่องของบทคาแรคเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเราทํา ทุกอย่างเออควรคนทำอยู่แล้วแล้วก็เออเราตั้งแต่เรื่องนี้มากก็เลยอยากให้ทุกคนได้ชมแล้วก็ติดตามกันนะครับผมแล้วเราก็ได้เปลี่ยนลุคด้วยใช่อย่างผมเนี่ยผมตัดผมสั้นเพื่อเรื่องเรื่องนี้เฮยไม่ได้ไม่ออกแล้วแล้วอะไรเราเรื่อยหลุดตลอดเลยเหมือนกันไม่เป็นไร้าอ้าอ้าอ้นโนนเอามาเอาไม้นนมาตื่นให้ตื่นให้ต้องต้่นตื่นสวัสดีวัเอาละเอาฮะ อยเหัอแตกเลยกูไม่ด้องเยู่ว่าทุกคนน่าจะได้เห็นคาแรคเตอร์ใหม่แล้วก็ลุคใหม่ๆของเราสองคนแน่นอนครับใช่จ้าปีนี้ได้ดูแน่แน่นอนครับกี่โมงไม่รู้ว่ากี่โมงเลยแต่ได้ดูได้ดูแน่นอนเลยทำเรื่องพี่เน่อเออรงบิ๊กนี่คือเอาล่องมปก่อน คุณมิกงนไปแทบทุกวันเรียกได้ว,ว่าเขาจริงจังกับการกับฟิตเนสทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงแล้วก็มีแบบว่ามัสเซลที่สมบูรณ์เรออื่องด้วคนที่ทเ,เป็นคนแค่จะบคุณเลียงแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรบอดี้แล้วแต่บอกว่ากูยื้อขน,นาดานี้ไม่ไกดดันจะเข่าไหร่หรออะไรนะกูยื้ขนาดนี้ไม่กดดันมิกโกะ จรผมรู้อะไรว่าเมื่อก่อนอะเขาเครียดมากว่าแบบเฮ้ยเขาเขาเ่าเขาเยอะแล้วก็กินเยอะเนี่ยไม่ใช่แต่แบบอขาข้าบ้านกินน้อยแล้วมันอ้วนง่ายเอาใหม่กินน้อยแล้วมันอ้วนง่ายเอาใหม่แต่มีคนกินตามานที่เมื่อก่อนมีใคู่ต่อขอโปรให้โปรให้โปรขอโปรโอเคก็จริงแล้วมันก็เป็นอีกโกนึงคือเหมือนว่าแบบเราไปตรวจ คือผมไป็คดอ้วนง่ายด้วยแหละผมก็เลยอยากรู้ว่าวิธีไหนที่มันจะทําให้แบบเราอ่ะอาจจะแบบกินอาหารได้เยอะขึ้นแล้วก็ไม่ผมก็กินที่เดิมผมอ้วนแล้วไงก็เลยเหมือนว่าอ๋อต้องออกกำลังกายแล้วเราก็อยากจะมีหุ่นที่ก่อนสามสี่ปอยาจะแบบหุ่นแบบเฮ้งี้กังเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบว่าลองแบบไปฟิตเนสช่วงนี้ก็ไปทุกวันใช่ไหมแล้วมันมีหุ่นยังอะไรนะมันได้ผลดยังเพราะมันยังไงเริ่มหละเริ่มละเริ่มคือ เป็นเรื่องแบบเดิมอะเราม่่เริ่มมีกล้ามเริ่มมีกล้ามเริ่มเรื่องแบบว่ากระแสขายมันลดลงอย่างนี้อะมีคิดว่าร่างทองมิกจะมาถึง่ะเขาเมื่อกี่โมงเป็นคำถามที่ยากไปหน่อยแตองอาสนามมิกคิดว่ามิกพร้อมโชว์เมื่อไหร่อ่าต้องถามว่ากี่ปีเพราะเราจะจะพยายามให้มันเร็วๆนี้แหละเพราะว่าจริงๆมันก็ต้องใช้เวลาเนาะอะไรแบบนี้แล้วเราก็ทำงานด้วยเราก็อาจจะถ้าเปิดกล้องแล้วอาจจะไม่มีเวลาไปไปบ่อยเท่าไหร่อมีวิพาธของเราใช่ป่ะร่างทองมิก สาามรถเนี่ยรอเลยเนี่ยวทำเป็นดาบไปก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะค่อไปก่อนเราค่อยเอล่างทองจะมาเมื่อไหร่ข่าวข่าวนี้นะเขียนห่างทองจะมาเมื่อไหร่วันนี้ก็พี่ก้อยเขียนถองรูปถามพี่เอิร์นนะว่าเออเขาเขาเป็นร่างทองเขาเป็นยังไงล่ะออกจากร่างบ้างเขาโทษจะล่างบ้างแต่เมื่อก่อนประมาณสามปีที่แล้วอ่าอยัางนั้นนะเป็นบุญแบบนี่เรียว่าผ่านไปโคตรเฟส ไม่หรอกคุณคุณดีแล้วแต่พอเราทำงานมากขึ้นเราไม่ค่อยดูแลตัวเองเรื่องของการกินกินอย่างโอเคกินอาหารที่มีแบบประโยชน์บ้างแต่ช่วงที่แบบว่าทำงานเหนื่อยนะมันทำให้เรารู้สึกว่าการแบบทักงหมดมันก็น้อยแล้วพอแล้วพอเราขอดน้อยเราก็กินน้อยด้วยปกติเนี่ยผมกินน้อยอยู่แล้วคอยกินน้อยร่างกายก็แบบมัสเซอร์ก็หายหายหายไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราผอมบางเหมือนคนแบบว่า เหมืนเงี well, we an own, Mother, huh? ้ยก in ินก้าตลอดเวลาซึ yes, ่งตอนเนี้ยกำลังกลับมาดูตัวเองใหม่ก็คือเราเป็นคนข้างลึกเข้าอยู่บ้านก็เลยซื้อเครื่องออกกําลังกายยกตัวไปที่บ้านเลยเรื่องราวสัมัสเหมือนกันแล้วตอนเนี้ยผมถืกว่าเชื่อมเหมือนกันนะมันกลายเป็นสลัมเบไบอลของแมวไปแล้วอ๋อเป็นเอาแมวหนึ่งมาดูแมวนะใช่ตอนเนี้ยคอมมีเข้าคนดูแมวเลยนะ เขาแบบเล่นแบบโอ้โหปีนแบบว่าทั่วร่างกายวิ่งเล่นต้นถัดนั่นอ่ะก็คือเดือนหน้าแมวมีก้ามเลยนะแมวเล่นแทนอ๋อเป็นอย่างนี้แต่แบบเฮ้ยแมททันเรล่นแบบเ่าเกิดผิดใจกูต้องพูดกูจะพูดตัวเองเออเอออย่าีไม่ได้นะเออไม่งั้นน่ะนี่เนี่ยเดี๋ยวจะไป โค่นลงเองเพราะว่าอาเนียของฉันนะของเธอนี่ไปเว่พูดกับแมวแล้ว้า้บ่อยคูณแต่แมวหรือพูดคนเดียวในจริงจริงคือเออจะเริ่มกลับมากินกินอะไรบ้างหรือจริงๆเริ่มไปบ้านแมวครับประมาณสองครั้งไม่นะสองครั้งสองครั้งนี่คือยกเข้าบ้านแล้วก็ตั้งเฉยแล้วก็ติกออกองดีมากเฮ้ยเอาจริ้งไหมกินข้าววันเดียวไม่ได้ต้องมีเงินดังนั้นต้องซื้อของไปเล่นไปที่บ้านเอาจริงป่ะที่บ้านเรามีพี่พี่วางเหร คอนโดแมวก็ร็อกพื้นเต็มเลยครับก็คือแคบแต่ไม่คุ้มกและเรานอนตรงไหนะเรามี่นอนแบบนอนเต็มพื้นเลยครับเราเป็นคนสมัครนอนพื้นพยว่าในซีรีส์เรื่องนี้เราจะได้เห็นร่างพองของเราพี่ชายที่กดดันแล้วนเนี่ยพี่ชายที่กดดันแล้วเนี่ยท้านคิดสำคัญที่พี่ชายคุณต้องไปตอนนี้ไม่ใช่พี่ชายคิดผมนั่นแหละกดดันพี่ว่าร่างพอเป็นเรื่องของเวลาแฮร์เราเอาเท้าเท้าพูดอะไรเนี่ยเราเอาเท่าที่เราไหวอะไรก็ เราเอาทที่เราไหวขอคือแจ้งให้ทราบไปล่วงหน้าว่าอยากคาดหวังมากแต่ว่าถ้ามาก็แต่ถ้าเขียนข่าวใหญ่นี่จะกลัวเลยนะพรุ่งนี้อุ่นดีเลยเพราะข่าวกดดกันนะกี่มงแต่ถได้ขียนข่าวว่าเปิดต้นพอสังเลฟเปิดร่างคอ เอาเลยเห็นแน่นอนเออแล้วปีหน้าเราจะย้ายไปอยู่แบล็น่ารักไม่ไปแล้วเราจะขยับไปอยู่อีกพาร์ทหนึ่งพาร์ทตอนใช่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมแบบเราหน่ารักเราอะเราเอออยู่เหมือนเดิมใช่โอ้โหเนี่ยมันเนี่ยมันก็ต้องย้ายไปอยู่พาร์ทสองตอนเราเอาเท่าในพาร์ทเนี่ยถ้ามันมันได้ก่อนละกันนะเบ้อย่างนั้นเลยใช่ก็คนต่างติ่งคุณพี่ชิคุนก็คืออยากคัดนบังงวยยังไงวะคัดนบังได้แต่อยากคัดนบังเยอะเออได้ไหมคัดนบังได้ไหม กับผู้หาไม่เป็นไรเรามีเงินเราซื้อเราจะาฟกซีลี่กี่โมงเอฟกี่โมงเอฟกี่โมงเมื่อไหร่แล้วก็สอนด้วยนะฮะออซังเลิฟนะครับเป็นซีลี่ที่ลิมิเต็ดมาจากญี่ปุ่นครับใช่ครับก็ผม2สองคนแล้วก็ชิมอะไตั้งใจมากาน่ตกับเอ๋ยแล้วก็ชิมอะนต่างๆตา้องตาไก่เนี่ยทุกคนหล่า โอ้โหเป็นที่มาที่ไปก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูลองชมกันนะฮะพอสังเนอปลายปีนี้เจอได้ตอนไใช่ครับผมปลายปีนีเนน้เจอแน่นอนครับเป็นอลังใจให้พวกผมนะครับนักแนดงขบคมครับ